ยัง repel อยู่เลยกลับมา repel ล็อกเหมือนเดิม
หน้าเจหน้าเจหน้าเจ
หน้าเจ
หน้าเจ
เบบี
มุมกล้องไม่เห็นนะถ้ามันเดินถึงหน้าประตูอะ
ล็อกหน้าเจอยู่
ใช่หน้า
สวย
ไปหนึ่ง
อยู่ เวิร์กช็อปตัว
สแควร์สแควร์สแควร์
อยู่เวิร์กช็อปกับสแควร์
โซสแควร์เข้าพัดปอดพัดปอด
อุ้ย
ตายสอง
ปอดนะ
อุ้ย
บลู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 
ไม่ตัวสแควร์นะ
ตาย
ตาย
สแควร์ตาย
ไอ้ตัวนี้หายตัวเดี๋ยวผมโดน
มิวโลอยู่ในไซส์
เดี๋ยวผมกดให้เอมันดีแล้วโดนให้ มีมิวอ่ะ
ผมบ้าแผ่นยัด
เฮ้ยชิดประตูหน้าเมนเสียงขวาหลุดอ่ะ ใช่ขวาขวาขวานั่งไป เออตายซัดหมดอ่ะโทษทีกูซัดวันนี้กูซัดขึ้นอย่างเดียวเลย ไปเลย
ครับรอดตัว
มันล้มอยู่ตัวหนึ่งนะ แล้วเบรกอ่ะ
เจอแล้วเนี่ยเบรก ตายหนึ่งตายสอง
โอเคเล่นประตู
เจเกอร์อยู่อะไค
พลิกดึงได้ป่ะตอนเนี้ยเพราะทางจะเดินเดี๋ยวจ่อให้เดี๋ยวจ่อให้เดี๋ยวจ่อให้
ต้องไปซ้อนอ่ะ
เออดูอยู่
ตัว
ครับบอล โลเท
ตายครับหมดตาย
เจเกอร์อยู่
จี้นะพลิกจี้นะจี้นะมารู้ผมนะ ตาย
ปาเน็ตแดงปาเน็ตแดงปาเน็ตแดงแล้วปาเน็ตแดงแล้ว
มาแล้ววู้ฮู้
โอ้ติบัญชีโอ้ติบัญชี
อุ้มพี่โป้
วู้ฮู้ วู้ฮู้ล้มอยู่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 เหลือกระลาเหลือกระลาวู้ฮู้ วู้ฮู้ วู้ฮู้อ้าวเอ้ยเอ้ยเออเหลือกระลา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  เอ้ย
นะบัง
บังป่าผมว่ะ
โอ้ซ้ายประตู
ตายหนึ่งมีอีกตัวนะ ผมดัน ตายสอง
เอาเวอร์สองตัว
ได้
โรเทตตัวหนึ่ง
ก็ในไซส์เอปาร์ตี้ปาร์ตี้ เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากปาร์ตี้
ล้มแล้ว
ยังเหลือในปาร์ตี้อีกตัวนึง
สวย
ผมเน็ตให้ฟบอล
ครบเหลืองเสียงหลุด
เป็นโนสองตัว
หมอปันได้เหลืองปันได้เหลืองปันได้เหลืองพี่ติว
เล็งรออยู่
ปันแดงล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 งเจอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเฮ้ยสวิงมีตัวหนึ่งโคตรวันเหลืองเลย
ตาย
อยู่เล้าตัวหนึ่งกับที่ซ้ายประตูมังกรนะพี่วอน
แตกแล้ว
เราเดินไปไผ่มังกร
เดินเข้าซ้ายทีเดินเข้าซ้ายที
บอมอยู่ผม
ดีฟิวดอกดีฟิวดอกมังกร
อยู่คุณมาตัวท้ายที่ไหน
ชายาหนีได้ป่ะอยู่ดีทีเอา
สวยเอ้า
ตายหนึ่ง
มันมีแค่เสียงผมตอนนี้นอกจากก็อีกหนึ่ง
อยู่ขวาพี่บอลล่าสุด
ระวังนะค่อยคอนโทรล
ปาดได้ปะ
เอตา
ขวานนอนสวยสวยตัว
เอตานะ
ตาย
มีหรอ
สองตัวแดงสองตัวหน้าต่างแดง
แดงสองตัวอยู่ไปเขียวตัวหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปเขียวตัวหนึ่งไปเขียว
ตัวหนึ่ง
เฮ้ยผมลงนะ
หนึ่งตัว
ผมรอในโตได้อะผมลงนะ
ได้เขียวตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกบอลแรงชัด
เฮียเวอร์ดูดิ
เฮ้ยคนยิงตูด
เอ้ามีตัวอาติ
ตายตายตายอาติกตาย
ตัวสุดท้ายไม่รู้
เพื่อนกำลังจะ
ตาย
โอ้สวย
ตัวให้เรา
ว่าแม่กับฟอสจู
ห้องน้ำใครอ่ะเพื่อนอ่ะ
ผมแฟดได้มีแฟดได้มีแฟดเดี๋ยวได้แฟดบอกได้
กูไม่รู้ว่าเชโตมีคนนะ
อะไรนะ
ได้หนึ่งประตู
เดี๋ยวแฟดประตูให้แฟดประตูอีกรอบ
โอ้ยว่ามาอยู่กลางว่ามาอยู่กลางแล้ว20
เดี๋ยวแฟดนะแต่จู
rotate ตัวนึง
rotate ยิงโอ้ timing หลังโต๊ะแอตโตหลังโต๊ะโต
ไม่ทันนี่หมดเลย
ไม่เห็นว่ะไม่เห็น rotate
หลังโต๊ะโตสุดท้าย
หาไม่เจอแทนนะ
มีกล้องแดงปะ
มีอยู่แต่มองไม่เห็นไกลนะ
แล้วนี่เดินดันสามแผ่นสามแผ่น
Yeah, I'm ready to fight. You better believe I'm ready to fight.